อ่ะลงมาเรียบร้อยครับ สูงแห้งนะครับฝนห่ำดอกม่วงเนาะผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้น
จ้า
อ่ะนะครับบานย่างที่สอง อยู่ข้างเที่ยงหน้าหน่อยนี่ครับอ่ะลงมือลงหนึ่งบาน นี่ครับนอนี่มันนั้นเป็นนอนางเนาะน้องหนึ่ง
คน นอนนี่ก็บ่ธรรมดาได้บินบักใหญ่
ผักคอนแคนนี่เพชรบดนะครับ
โกนได้วินเด้อจ้ะ
หอมกลุ่มเลยครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินวินเนาะจ้า
สวัสดีครับผ ม สวัสดีพี่น้องมีไอพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผม วันนี้มาพอกันกับบานวิ่งกับหนึ่งหนึ่งในสายของสีได้หนึ่งหนึ่งมื้อนี้
สายๆของวันอาทิตย์เนาะจ้าตรงกับวันที่สิบเอ็ดจ้าเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
มื้อนี้เฮาก็สิมา มาให้มาหน้าให้เก่าเนาะหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
แต่ว่าเมื่อวานเฮาไปหาปลามาได้หลายแล้วเนาะครับมื้อนี้ก็ สิมาหาเบิ่งมดแดงเนาะหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
เบิ่งไข่มดแดงครับแล้วก็สิไปเอาหน่อไม้ ไปแกงใส่ผักคอนแคนเนาะครับมื้อนี้สิมีบ่ไข่มดแดงเนาะ
จ้า
แต่ว่าหน่อไม้เห็นไว้แล้วบ่น้องนึง
น้องใหม่ไปเบิ่งกับเป็นนอเนาะไอ้วินเนาะ
อ่ะครับไปลุ้นกันเบิ่งครับไปเบิ่งไข่มดแดงก่อนอันดับแรกเนาะ
จ้า
ไปครับ เริ่มต้นเข้ามาก็มาเบิ่งอยู่กกหวานี่นะครับ กกหวานี่สุปีนี่สิไข่ใหญ่กว่าหมูนะครับแล้วก็ก้อนหมูนะครับผม ปุ่นนะครับห้างมดแดง ห้างใหญ่ขนาดครับ อุปกรณ์เฮามีหยังแหน่ครับมื้อนี้ไปเบิ่งก่อนครับอันดับแรกนี่ก็เป็นหวดเนาะครับ
แม่นจ้ะ
แล้วก็ไม้ไผ่มาตัดเอาอยู่ในนาเลยครับสุกแล้วหุกสดๆเลยนะครับ
แบบนัก
แล้วก็ถาดนะครับ กระปุก สำหรับใส่ไข่มดแดงครับถุงมือ สำหรับกันมดแดงกัดแล้วก็ แป้งนะครับแป้งมันสำปะหลังนะครับบางเทื่อก็ใส่บางเทื่อก็บ่ใส่นะครับ อ่า ทางหนึ่งทำการแล้วครับ ไปเบิ่งครับสิไข่ใหญ่หรือไข่น้อยนะครับ
หาวัตถุดิบไปแกงใส่ หน่อใหม่เนาะไอ้วินเนาะ
เป็นยังไงน้องหนึ่ง
ไม่ใช่โหลดอยู่ไอ้วิน
โอ้ เนี่ยมันคือจังใหญ่อยู่ อ่ะอาลงมาเบิ่งครับ เป็นห้างเก่าเพิ่นบ่น้องหนึ่ง
นึกว่าเพิ่นแย่แล้ว
นี่พอได้ แกงเส้นใหม่กับผักคอนแคนเฮาบ่ อาเทลงถาดเลยตรงนึง
จ้า
นึงว่าบ่ต้องใส่แป้งนะครับ
เพิ่นแย่แล้วนะไข่ใหญ่ก็มีไข่น้อยก็มี
ครับไข่
นะ ตัวใหญ่ก็มีแน่
ปล่อยไว้ให้แม่เพิ่นออกยังอีกข้างหนึ่งอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ นั่นดิตัวใหญ่เพิ่นก็มีอยู่นี่
บ้านเต็มที่แห้งเนาะ
แม่น
แต่ว่าจำก็กำลังมันดีครับ
ระวังรอบมดแดงเนาะจ้ะให้วินแง่ถ่าจ้ะพี่น้อง
ดอกแดงใส่ออกจากถาดเนาะห้างแรก
จ้ะ เพิ่นมาแย่แล้วล่ะเนาะไอ้วินเนาะ อ๋อพอได้จักถ้วยบ่มื้อนี้
อ่ะเอาลงให้น้องหนึ่งเบิ่งเป็นจังได๋น้องหนึ่ง
เป็นแบบเดียวกันนี่ล่ะไอ้วิน มือเอาแปรงทามือก่อน เป็นที่แสบๆ
ที่ลงสิกัน เดี๋ยวไปหาเบิ่งอีกอยู่ประจัก แต่ว่าจำนี่แต่จะไปแกงนี่ก็ได้รสชาติแล้วเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ แกงเสือหน่อไม้ผักคอนแคนแล้วมัน
นี่ครับไข่ใหญ่เป็นแค่มีเลย
ไข่ใหญ่ก็มีอยู่นี่ งามๆอยู่
ใหญ่น้ำฝาน้ำเนาะ
แม่นจ้ะ
บางหมองไปเกินไข่ข้าวสารเนาะน้องหนึ่งแนวนี้เนาะ
จ้ะ
อาเถียง
โอ้ย
กันว่าใส่แป้งนี่เพิ่นบ่ออกน้องหนึ่งวะ
เจ็บแห้งจ้ะพี่น้องเจ็บแห้ง แต่ว่าใส่บ่หลายดอกเนาะ ใส่พ่อยเพิ่นรุดออกจากไข่เพิ่นซื่อ
ต้นนี้ก็แย่ทุกปีนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะไข่คือเก่าได้ละเนาะไอ้วินเนาะใส่แป้งเนาะ
แม่นเบิ่งนี่ครับ แต่ว่าปีนี้นั้น
ปีนี้เพิ่นแย่ก่อน
ปีนี้เพิ่นแย่ก่อนถึงยังยังบ่ทัน ช่วงเพิ่นไข่แห้งเนาะ
จ้าแม่น
ยังเริ่มต้นเพราะว่าฝนก็ตกมือเฮาไปใส่ ตุ่มกุ้งนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ก็บ่แห้งครับตกฝนบ้านเฮาเอิ้นฝนห่ำดอกม่วงเนาะผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้น
จ้ะ
เรียบร้อยแล้วน้องหนึง
จ้ะ มันมีไข่ใหญ่นำ ไข่หน่อยนำเนาะจ้ะเนาะ จักถ้วยไปแกงใส่กันแสบๆมันๆนิดหน่อยวินเนาะ
แม่น
กันได้ไปใหญ่ดีก็สิได้ใส่ผ้าผ้าถาดพลาสติกพุ่นละหน่อยวินเนาะ
แม่น ถ้าเบิ่งอีกสักก่อนครับนี่มาจอบเบิ่งว่าไข่ใหญ่บ่ทางนี้เนาะ
จ้ะก็มีหมอง ถ้าผู้เพิ่น มีหมองไข่ใหญ่ก็ใหญ่ได้หน่อยวินไข่ก่อนเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็ใส่แป้งกับไข่อยู่ได้จ้ะ
ไข่คือเก่าแล้วครับ
ไข่กูปีอยู่เนาะ
แม่นเพราะว่าหาหากินเนี่ยมาโดนแล้วครับ
แม่นจ้ะปะไปเบิ่งทางพุ่นอีกปะ
เอารถมาจอดไว้ ฟังหวยนี่นะครับ ฟังฮองนะครับ <laughs> ฟังทดนะครับ หาเบิ่งน้ำฟังทดไปอย่างสิแหละครับ แต่เก่าสุปีหม่องนี้เพิ่นเคยไข่ใหญ่นะครับ เพิ่นระวังหันลงมาที่เถียงพุ่นนะครับ ห้างนี้ สูงนะครับเปลี่ยนใหม่ใหม่ เอาไม้ไผ่ตายคาลำนี่แหละนะครับ
ยังเบาหน่อยวินเนาะ
แมน ไปถึงกุกบักแง่วนะครับสูงสูงปลายอยู่ครับ นะครับห้าง
เรื่องปลายเท้า
เป็นจริงอย่างนี้ห้างนี้ ไข่ใหญ่บ่ตรงนึง
บ่เห็นเลย สูงแห้งพุ่นน่ะ ให้นักเรียนคอยเคาะลงมากัน
อ่ะจึงลงมาเบิ่งนะครับ อ่ะลงมาเรียบร้อยครับ สูงแห้งนะครับ ครับ มีหน่อยมีใหญ่ปนกันอีกแล้วครับอ่ะไปเบิ่งเทครับบัน
เอา ทีเด็กพอหนึ่งนี่ก็เอาไปหาหน่อไม้ไปเบิ่งหน่อไม้ต่อหน่อยวินเนาะ
แต่ละใหญ่คนหนึ่งมีบ่
ใช่ละนี่
เออ
มีแจมกันคือเก่า
แม่น
นั่นไข่นางเพิ่นก็มีแล้วได้ไอ้วินคันว่าบ่ใหญ่นั่น
แสดงว่า
ไข่นางเพิ่น
พอดีละแกงใส่กัน อ่ะเอาออกซะก่อนมันเนาะจังที่เนาะ
จ้ะ
ครับฟังหวยฟังห้องนี่ก็มีผักคอนแคนอยู่นำเลยครับนี่ เป็น หยอดผักนะครับ เจ้าเมื่อวานแม่เพิ่นมาเก็บอยู่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
แม่ข้างบ้านเพิ่นมาเก็บเพิ่นเอาไปฝากไว้ให้อยู่ครับ สามกำบ่น้องหนึ่ง
สองกรัมไหมพี่
สองกำบ่พอดีเลยเพิ่นมาเก็บแถวนี่ละเมื่อวานนี้เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปภูไปผาครับ ก็นี่ละฟัดแล้วจนนี้เทแล้วสิพาไปเอาหน่อไม้วัน
แม่น
ก็จะไปแกงใส่
พาไปทำเมนูหน่อยวินเนาะ
แม่นไปแกงใส่ผักคอนแคนครับกลับไปในบ้านเพิ่นละบ้าน เพราะว่าไข่เพิ่นบ่ทันใหญ่เนาะน้องหนึงเนาะ
มาส่อมเบิ่งหน่อยวินแต่ว่ามอง
แม่น
มองเพื่อนสิใหญ่ก็สิมีอยู่ดอกน้องนึงคิดว่า
หมองใหญ่ก็มีอยู่ครับแต่ว่าก็จักสิอยู่แจใดนะครับ ขนาดมองเคยไข่ก่อนสุปีมาแย่อยู่นี่สุปีก็ยัง
กับบ่ทันใหญ่เนาะ
บ่ทันใหญ่เต็มที่ครับหลายแต่ไข่หน่อยแกมเนาะ
จ้ะใหญ่แน่ก็มีเป็นนางก็มี
ในรุ่นใหญ่นี่เบิดไข่อยู่เนาะน้องหนึง
ในรุ่นใหญ่น้องนึงว่าสองห่างนี่เต็มปุก อ๋อได้มีน ไปแกงใส่กันแล้วล่ะเนาะ
อ่า วัตถุดิบอย่างแรกเข้าครับ
ได้แล้วจ้ะ
ไข่มดแดง ประมาณถ้วยหน่อยหนึ่ง <laughs> น้อยๆแหละครับ พอดีเอาใจกันมีรสชาติ ปลาตืมกันนะน้องหนึ่ง
จ้ะ
ไปไปเอาหน่อไม้ครับบัน อ่ะนะครับบันย่างที่สอง อยู่ข้างเทียงหน้าหน่อยนี่ครับคือจะเห็นอยู่นะครับก็ไผ่บันฮักอะ โมเมนต์เอาล่ำไผ่ได้ครับไปแกงมาเบิ้งนอครับ <laughs> มาเบิ้งหน่อไม้สิมีบ่เห็นมีบ่น้องหนึ่ง
มีเนาะแหนงก็มีเอาแหนงไปนำก่อนนะ
คุณนะ คุณนะครับ อ่าลงมือน้องหนึ่งบาน เป็นนี่ก็ไผ่กิมซุ่งเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า
พ่อแม่พี่น้องถามมาว่าเฮ็ดจังไดคือออกหลายแหนงเพิ่นนี่ก็ตัดออกเนาะน้องหนึ่ง
แม่น
นี่นะครับเดี๋ยวน้องหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ตัดให้เป็นสภาพแนวนี้เลยเนาะ
นี่เป็นต้นใหญ่เพิ่นแล้วก็ตัดออกเนาะจากเพิ่นก็สิออกนี่จังสีเลย
นี่ครับนี่เริ่ม
นี่เนาะ นี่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 ไอ้วินนะ
นี่จะเป็นแหนงเป็นแนวนี้นะครับ
นี่จ้ะเป็นจังสีแล้วจ้ะ
นี่เห็นบ่ครับนี่
นี่ นี่น้ำน้ำโตเพิ่นหน่อยวินเนาะเพิ่นว่าเนาะ
แม่นก็สังเกตเบิ่งซุ่มๆนี่คือหดน้ำตลอดนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ก็สิได้หน่อไม้งามๆนะครับแนวนี้แหละครับ
แล้วก็เอาอีกจักหนอหนึ่งหน่อยวินเนาะ
แม่น ปลูกไว้ก็เอาโอ่งเอาหยังมาไว้จังซี่ล่ะครับ
นี่แล้วก็มาเอาหนอพี่ไอ้วิน
นี่ครับนอนี่มันนั้นเป็นนอนางเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจะงามเลยเด้ไหนวิน
ที่ผมถ่ายให้เบิ่ง เอาว่าน้องหนึ่งจักนอนี่
เอาสองหนอนี่บ่
อ่ะ
หนอเดียว
เอานอเดียวนี่ก็ได้ดอก
หนอเดียวนี่ก็แกงใหญ่เลยเด้หนึ่งบาทนี่
แม่น สำหรับมือหนึ่งหรือว่าขาบหนึ่งครับ เที่ยงพอดีแล้วตอนนี้ก็หาโมงแล้วน้องหนึ่ง
น่ะ ง่ายๆเลยจ้ะ คน นอนนี่ก็บ่ธรรมดาได้วินบักใหญ่
นี่นะครับ
ก็สิใส่เครื่องเคียงเฮาอีกหลายอย่างอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่น
นี่ สองอย่างแล้วจ้ะ
มาหอดบ้านเรียบร้อยนะครับ
ได้วัตถุดิบมาครบแล้วจ้าบานนี
นี่ผักคอ้นแคน
ผักคอนแคนนี่ก็เจนนี่เนาะจ้ะ
นี่เพิ่นแตกผัว
นี่มันแตกพัวนี่ถ้า
ที่เป็นแนวนี้ครับ
พวกมันแตกแล้วจะเป็นแบบนี้หน่อยวินเนาะ
แม่นแตกแห้งๆแล้วก็นี่เห็ดบดนะครับ เห็ดบดแต่เดือนพฤศจิกาธันวาคมนะครับน้องหนึ่งฟีดไว้เนาะ
แม่นจ้ะน้องนึงเหลือแต่ไว้กินเนาะบ่ได้เหลือขายหน่อยวินเนาะเหลือบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ
แม่น
พี่น้องเพิ่นสิสั่งเนาะนี่แหละจ้ะ
เก็บออกมา อ่ะน้องหนึ่ง
วัตถุดิบมื้อนี้
ปอกถาเด้อได้สิไปดังไฟบาน
แม่นจ้ะปอกต้มหน่อไม้เฮาก่อนเนาะ
แม่น แกงเบิดเลยว่าน้องหนึ่งหน่อไม้นี่
นี่แหละจ้ะแกงเบิดเลยในนี้ใส่กัน ให้เป็นหม้อเดียวเลย
เอิ้นเมนูนี่ว่าหยัง
แกงรวมของป่า
แกงรวมปลานะครับบ่ใส่แต่กกยุ่งกกหยาง กกไม้กกไหลบ่ใส่ครับใส่แต่นี่แหละครับเพิ่นเอิ้นวัตถุดิบ
วัตถุดิบ
ผลผลิตจากป่าครับ
พี่น้องเพิ่นว่าให้ปาดอันนั้นออกเอาเด้
ปาดอย่างหนึ่ง
ถากเอานายวิน
เป็นเห็นแต่คลิปเฮาแกงคลิปก่อนนี่ว่าหนึ่ง
แม่นมันว่าถากเอาได้ง่ายว่าซั่น
มื้อนั้นแกงใส่เห็ดบดกับผักคอนแคนเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้ก็สิมีพิเศษแน่ก็ไข่มดแดงนี่แหละครับ
ไข่มดแดงร่วมของป่าเลยหน่อยวินเนาะ
แม่น
แต่นอเดียวหนึ่งก็ว่าได้ได้แล้วละเกือบหมดละ เพราะว่าเครื่องเคียงเฮาก็หลายหน่อยวินเนาะ
แม่น
หลายอย่างเลยจ้ะ
น้องกูเกิลกับแม่ใหญ่ไปเลาะทางใดเนาะมื้อนี้
ก็เปิดข่าวกำลังมา
กำลังมาบ่เสียงรถมอไซค์
กำลังมาแล้วเสียงรถ นี่แหละจ้ะ
ดื้อดื้อแห้งเนี่ยครับช่วงนี้น้องกูเกิลก็ได้ ไปเล่นน้ำผู้ใดดึกตะขี้ดินเสียหัวเขาครับก็เห็นหนาก็ย่านแหละครับเดี๋ยวนี้ ปอกแล้วก็สิประมาณนี้เนาะ
ปอกแล้วก็เจียนอันแก่ๆเพิ่นออกเนาะจ้ะเนาะนี่ เอาแต่อ่อนๆเพิ่น
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องก็ก็บอกสูตรแล้วว่างหันเฮ็ดให้หน่อไม้จังได้จังออก ยามแล้งเนาะ
จังตุ่มบอกไว้เนาะ
แม่น
จ้า
พูด มาแล้วครับ มีไงกับลาน
ได้ยินแต่เสียงมาเลย
มาจะเลาะนะครับ
ก็เอ้ยแกง โอ้ไม่แกง แกงหน่อมาทุจ้าก่อนทุจ้าโอ้ย
จะจ่าเร็ว
ทุจ้าสวย
มาจะใส่
อีหลามาแต่ใส
มาจะใส่
มาแต่เลาะบอกอีหยังนี่ ฮะ อีหยังลูก ไม่บ่ นอไม่
อยู่ไหม
แกง
เก่งเก่ง
อ่า
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บว่าจัน
ไอ้วินไปดังไฟท้าด้วยบาทนี่
ขัวก้อนบ่น้องหนึ่งบาน
น้องนึงเอาสูตรสูตรเก่าไอ้วิน <laughs> ต้มเลยต้มใส่
ต้มก่อนบ่
น้ำใส่อันนี้เลย
ครับใส่น้ำประมาณนี้เนาะ
ใส่น้ำตาล
น้ำตาลนำนะครับมื้อนี้
แล้วก็เกลือข้าวเดียวเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นสูตร
เพราะว่าข้าวฟันบางๆแล้วบ่เป็นหยังนี่
สูตรพิเศษครับ
ใส่เกลือ
กับน้ำตาลนะครับ
น้ำตาลประมาณนี้แหละจ้ะจะได้จืดไวๆเนาะ
สำหรับท่านที่บ่มีเวลาหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่สำหรับท่านที่มีเวลาหลายก็ต้มจนให้จืดเองพุ่นละครับ
แม่น
ช่วงนี้ก็มา เด็ดผักคอนแคนเนาะน้องหนึ่งบาน
เตรียมอุปกรณ์ถาเนาะไอ้วินเนาะ
เลือกออกเอาเฉพาะส่วนเพิ่นอ่อนเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ก้านดอกเพิ่นนี่ก็มีแข็งคือกันเด้ครับ
ต้องเด็ดออกเนาะจ้ะเนาะเอาบ่ได้เอาเบิดได้จ้ะ
แม่น นี่ครับซุ่มนี่ก็บ่เอาครับนี่ซุ่มเอามาบวบแนวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าบ่ได้รีวิวไอ้ตอนเก็บให้เบิ่งครับนี่เพราะว่าแม่เพิ่นเก็บมาฝากเมื่อวานเนาะ
แม่น
หม่องผมถ่ายต้นให้เบิ่งนั่นแหละครับหม่องเป็นแยมดแดงเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เด็ดผักคอนแคนแล้วแล้วก็บานก็
ขันยะนางจ้ะขันยะนางแล้วก็จะได้ไปล้างไข่มดแดงต่อเนาะไอ้วินเนาะ
นี่นี่ก็คือเอาน้ำนี่ใส่แกงเลยเนาะ
แม่นจ้ะเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเลยเนาะจ้ะเนาะ
ขันให้เพิ่นคนๆพุ่นละครับ
แม่นจ้ะ
ขันแล้วก็สิ ประมาณนี้นะครับ บานนี้ก็
ล้างไข่มดแดงจ้าบัดนี้
ใส่ตะแกรงห้องมาตรงนึง
ใส่ตะแกรงห้องจ้ะ
คือว่าใส่เบิดเลยตรงนึงเป็นแกง เป็นน้ำแกงพอดี
น้องนึงบ่แสบจ้ะน้องนึงมีเข่าอยู่เนาะ
<laughs> มีกระเบืออยู่
มีเข่าเบื่ออยู่
อ่าล้างแล้วก็ลงในอันนี้เลยประมาณ
ล้างแล้วก็เอาใส่ถ้วยพักไว้จ้ะ เป็นเด็ดน้ำก่อน
ใส่ถ้วยนี้บ่
มันนี้ร่วมของป่าหน่อยวินเนาะ
แม่น
ฮ้อนๆก่อน
ถึงไข่ใหญ่ไข่ฝาส้มกัน
เพิ่นยังบ่ทันใหญ่เบิดเนาะ
แม่น
แช่ไว้ประมาณสามสิบนาทีจ้ะข้าวเบื่อ
กระสานเฮานี่แหละนะครับ
แม่นแช่แช่ตอนอันนี้บ่ทันได้แช่กับข้าวสารหน่อยวินแช่น้ำแล้วเป็นข้าวเบื่อ
แม่นครับเอาไปตำเนาะวันเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปตำใส่กันกับพริก นี่แหละครับ พริกสดก็ได้พริกแห้งก็ได้แล้วแต่มักเนาะน้องนึง
แม่นจ้ะแล้วแต่ผู้มักเลยจ้ะ
หลังจากนั้นก็ เป็นพริกสีฟ้าเนาะน้องนึงนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
พริกแดงๆเฮานี่แหละครับ ใส่ตามมักเลยครับ หน้าทางนี้เฮาเป็นได้น้องนึงน้ำใหม่
เขาทีแล้วไอ้วินนี่
ซิมเบิ่งจืดแล้วบ่
อืมซิมเบิ่งแล้ว <laughs> ลักซิมละ
ทีนี้ประมาณไฟแห้งๆประมาณยี่สิบนาทีนะน้องนึง
แม่นจ้ะ
จืดแล้วบ่
ใส่แล้วไอ้วิน
อ่ะได้แล้วก็ตักออกใส่ ในหม้ออันนี้เฮาเลยบาน
จ้ะ นี่ ข้าวใส่เลยเพราะเป็นหยังเพราะว่าเพิ่นจืดเรียบร้อยแล้วเนาะไอ้วินบ่ได้ไปน้องนึงนี่บ่ได้แช่น้ำเย็นเลยจ้ะ ตักใส่น้ำยานางเลย นี่
บางหม้องเพิ่นก็สิแช่น้ำเย็นเนาะ
แม่นจ้ะแล้วแล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
แต่ว่าสูตรน้องนึงเอาแบบนี้เลยจ้ะ นี่เฮ็ด
เอาหนึ่ง
เฮ็ดสูตรแม่ยายเฒ่าเนาะจ้ะแม่ยายทวด
สูตรโบราณแท้เลยครับตัวนี้ กับเบื่อใส่ครับ
นี่
สูตรสูตรมีทวดครับ สูตรยายทวดเพิ่นว่า
สูตรยายทวดเลยจ้ะ
มานี่ก็ไข่มดแดงลงไป
ไข่มดแดงนี่ก็เอาลงเลยจ้ะ
คือผสมกันซะก่อนนะครับจึงเอาไปแกงทีเดียวนะน้องหนึ่ง
แต่ว่าก็บ่ได้คนแห้งเพราะว่าเราเอาไข่มดแดงลงไปเนาะไอ้วินเพราะว่าเพิ่นสิแตกเนาะ
แม่น มานี่ก็นี่ครับอีกอันหนึ่ง
ของป่าทั้งนั้น
เห็ดบดนี่แหละครับเดี๋ยวพ่อพี่น้องสั่งไปเนาะแต่ว่ารอบนี้เหลือไว้กินจักถุงหนึ่งหนึ่ง
สองสามถุงนี่แหละจ้ะพี่น้อง
รอบก่อนก็แกงไปแล้วเนาะ
เห็นจ้ะ
รอบก่อนก็ถุงหนึ่งครับ มานี่ก็ปลาร้าเฮ็ดเองครับ นี่นะครับ
เอาหนามบนนายวินเนาะ
ตัวนี้ปลาร้าแกงก็ได้ใส่ส้มตำก็แซ่บครับ
เปิดออกนี่ กินตำดังตึงเลยบ่
แม่น
อ๋อ
นั่นนี่ก็
ตัวนี้ผงนัวจ้า
ผงนัวหรือผงชูรสนะครับ
ใส่น้ำตาลอีกเล็กน้อย ถ้าผู้ใดบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่น้อยวินเนาะ
ไม่ต้อง แม่น
ของหนึ่งนี่มักแน่อยู่เลยจ้าพี่น้อง
เป็นน้ำปลาน้ำนี่ครับ
ปลานิดหน่อย
ผักคอนแคนเฮานี่เด้น้องหนึ่ง
ผักคอนแคนเดี๋ยวให้เดือดน้องหนึ่งจังสิมาเอาใส่เนาะ
มานี่ก็จังให้เดือดซ้ำหนึ่ง จังใส่ผักคอนแคนจังสิบ่เละเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า
ผ่านจังมาเอาขั้นตอนสุดท้ายกับผักขะแยงแห้งเข้าเข้าเก่าแล้วครับใส่บัดเนาะ
จ้ะ
หลังกูเกิดมาหาแม่หนึ่งหลังจากนั้นก็เดือดแล้วก็
ใส่ผักคอนแคนเลยจ้า เฮ้ยคุณนะ
นะครับ แต่ว่าก็ต้องให้ให้สุกซ้ำหนึ่งพอดีเนาะน้องหนึ่ง
จะให้ไข่มดแดงสุกก่อนเนาะ
น้องกูเกิลอยากบ่ อยากบ่
เกินมัมบ่
แซ่บบ่กินหยังนั่น
กินไก่
อ่ากาว่าผักสุผักคอนแคนสุกแล้วก็ใส่ ผักขะแยงลงไป
ผักขะแยงจ้าผักขะแยง
ครับ ผักขะแยงแห้งนี่แหละนะครับ ใส่แล้วก็จะกิน กินหอมแนวนี้
เรียบร้อยแล้วจ้ามื้อนี้ เมนู
กินหยัง
กินหยัง กินอยู่บ่แกงหน่อไม้กินบ่
กวนแม่ดีแห้งน้องกูเกิล
เอ้ยกินไหมบ่
นี่นะครับ
กินไหมบ่
เดี๋ยวมานี่
มื้อนี้น้องหนึ่งสิซีมก่อนได้วินเด้อจ้ะ
หอมกลุ่มเลยครับ น้องกูเกิลสิ หอมกลุ่มเลยซิมบ่น้องกูเกิล
ก้นก้นกินบ่
นี่นะครับ
กาผักคอนแคนสุกเป่าก่อนเนาะ หน่อไม้มันสิมีหน่อไม้น้อยวินเนาะมื้อนี้ผักคอนแคนไข่มดแดงแล้วก็เห็ดจ้ะ สีมเลยคำใหญ่ๆเลย อืม <laughs>
แซ่บแม่นบ่
สุดยอดเลยไอวิน
ไปตัก
ไอวินซีบเนาะจ้ะ วันนี้ก็สิไปกินข้าวเที่ยงแล้วจ้ะบาทนี้ เป่าเป่าอ่ะเป่าเป่า
หอมบ่ หอมบ่
โอ้เป่า
<laughs> ถุยน้ำลายใส่เลยนะกู
<laughs> นั่งนั่งนั่งทานั่งทา
ไปนะครับมาชิมดูกัน
อืม
อืม
แผนกแม่ครัวกำลังสิบุกครัวแล้ว แซ่บบ่อยวิน
สุดยอดสุดยอด
อ่ะ อืมนี่แหละกับข้าวเที่ยงของเฮาหอนๆหน่อยวินเนาะ
อืม พ่อแม่พี่น้องก็ลองหาเฮ็ดกินเบิ่งแนวนี้น้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็สิได้ลงประมาณแรงๆก็สิถือช่วงกินข้าวแลงพอดีไปจักเนาะ
แม่นจ้ะ
มาน้องหนึ่งตักไป สู่พ่อแม่กินได้บัดเด้อ
จ้า แล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปวินกับพาพี่น้องไปหาแหย่ไข่มดแดงตามให้ตามหน้าเนาะจ้ะแล้วก็มาหักหน่อไม้ผักคอนแคนนี่ก็เก็บมาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะกับเห็ดบดเฮานี่ก็ฟีดไปเรียบร้อยเอามาแกงร่วมกันเป็นของป่าเนาะจ้ะเนาะแซ่บขนาดเลยจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอมินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอมินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับการเข้าป่ามื้อนี้หาแหย่ไข่มดแดง หักหน่อไม้นะครับมาแกงใส่กับผักคอนแคนและก็เห็ดบดมื้อนี้นะครับ สุดยอดความแซ่บเลยครับสุดยอดอาหารอีสานพื้นบ้านเลยนะครับมื้อนี้ แกงสไตล์คุณยายคุณยายทวดนะครับน้องหนึ่งครับผม ก็สุดยอดความแซ่บผ่านไปแล้วดีมื้อนี้นะครับผมพอดีกินกับข้าวเที่ยงนะครับ ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการกดติดตามครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมติชมแนะนำเข้ามาในรายการนะครับผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจก็ขออภัยไว้นำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะครับ ผมกับน้องหนึ่งก็สิขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านนะครับ ที่เขามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยวดขึ้นไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพ้อกันมื้อใหม่ครับ